สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มนะคะจะมารีวิวโปเกบอล Fighting Getter ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นลูกโปเกบอลค่ะ
แล้วก็มีโปเกมอนด้วย
ใช่แล้วนะคะ แล้ววันนี้ฟิล์มก็แต่งตัวเป็น Pikachu สีเหลือง
ค่ะ
เหมาะกับโปเกบอลมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวโปเกบอลก่อนเลยนะนี่ด้านหน้า
อู้โปเกมอ
น้องฟิวสนใจโปเกมอนรุนแรง
น นี่ตัวใหญ่ด้วย
อุ้ยคราวนี้โปเกมอนมีล้อด้วย ไม่ใช่โปเกมอนสิ โปเกบอล
โปเกบอล
มีล้อด้วยนะคะ แล้วนี้มีไว้ทำอะไร
น่าจะตั้งให้ยืนชมวิว
ยืนชมวิว อ๋อใช่
ชมวิว
ไหนเขาบอกว่าอะไร เปิดขึ้นมานะคะ เปิดขึ้นมา
โอ้ยโปเกมอนจ๋า
น้องฟิวจับไปนะ แล้วก็ดึงตัวนี้นะคะ ตัวสีปุ่มขาวๆนะดึงออกมา ดึงออกมาแล้ว
เป็นตัวกด
แล้วก็สไลด์ อ้าว ที่จริงตัวนี้ต้องตกลงมาสิ ในภาพมันต้องเป็นอย่างนั้น นั่นนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โหลดมาไม่ทันเอา
ขนาดน้องฟิวช่วยให้มันตกนะ
เอาใหม่นะคะจนกว่าปืนมันจะหล่นคือฟิล์มรู้แล้ววิธีการเล่นคือ เปิดขึ้นมาแล้วดึงตัวปุ่มอันนี้นะคะ ออกมา แล้วพอมันสไลด์เข้าปุ๊บตัวปุ่มนี้นะคะ เขาจะกระแทกกับตัวตรงนี้ แล้วมันก็จะทำให้ปิดแล้วก็สไลด์กลับมา
พี่ฟิล์มถ้าไม่สำเร็จล่ะ ทำไม
เอาจนกว่าจะได้
พี่ฟิล์มถ้าไม่สำเร็จล่ะ
หาตัวเล็กๆได้ไหม เปลี่ยนตัวได้ไหม เพราะว่าตัวโปเกมอนน้องฟิวเยอะมาก
<laughs>
นี่คือโปเกมอนน้องฟิว
เอาทันแบมาด้วยเหรอ
เอาอันนี้ เอาตัวนี้
ถ้าไม่ได้ กระเด็น กระเด็นกระเด็นอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ได้แล้วแต่เลย
เดี๋ยวฟิล์มขออีกตาหนึ่งนะคะ
เฮ้ย
แปลว่าโปเกมอนกำลังจะหนีนะคะ หัวแทบขาด
เอาอีกที
ได้แล้วมีได้แล้ว
ก็พิมจับไปเกียร์แต่เกือบได้แล้วเอาใหม่เลยเอาใหม่ อย่า เปลี่ยนตัวมั้งไหม
เปลี่ยนเอาตัวไหนก็ได้ง่ายๆ
ตัวนี้ เลย
น้องฟิวเล่นบ้างเถอะ เล่นยากจริงๆเลย
เอาตัวนี้ อุ้ย
มันสามารถตีลังกาได้นะคะ มันหนีได้
เออ
ตั้งมินมินหน่อยจะได้ตกง่าย
2 3 4อุ้ยตายส ได้เลยอะ ขอให้เหมือนเมื่อเดิม เย้ เย้ เย้
ฟิล์มช่วยนิดนึง
เย้ ได้อันที่สองแล้วจ้า
โปเกมอน Fighting นะคะ ก็เล่นสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ยากมากเลยนะคะ ถ้าว่างนะเดี๋ยวฟิล์มจะมาแข่งกันเล่นนะคะ ว่าใครจะได้โปเกมอนเยอะกัน
แต่พี่ฟิล์มต้องช่วยน้องฟิวนะคะถึงน้องฟิวจะได้ น้องฟิวได้สองตัวแล้วนะ
พี่จะช่วยได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
น่ารักมากเลยโปเกมอน
เหมือนพี่น้องกันเลย
ไม่ใช่โปเกมอนสิโปเกมอน
เกมอน
แล้วก็สำหรับตัวเกมโปเกมอน Fighting นะคะ ก็เล่นสนุกมากเลยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิล์มด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ของฟิล์มฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย